เหตุการณ์ที่น่าหวาดเสียวที่ลุ้นกัน ตัวโก่งมากที่สุดใน พุทธประวัติ เหตุการณ์หนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่ องคุลิมานเนี่ย ไล่ล่าพระพุทธองค์ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่หวาดเสียวไม่แพ้กันก็คือการที่แม่ขององคุลิมานเนี่ย ไปหาลูกเพื่อที่จะเกลี้ยกล่อมให้ลูกเนี่ย เลิกที่จะเป็นโจร ซึ่งถ้า แม่กับลูกได้เจอกันจริงๆองคุลิมานก็คงจะ ฆ่า เพื่อที่จะเอานิ้ว ที่พันเพื่อที่จะทำให้ สำเร็จตามที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้แต่ว่าพระพุทธองค์ ได้เสด็จไปโปรด ก็คือไปขวางไว้ก่อน องคุลิมานก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายจาก การ มีแม่ตัวเองเป็นเป้าหมายก็คือเปลี่ยนมาที่พระพุทธองค์ก็ไล่ล่าพระพุทธองค์ ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ทัน สุดท้ายก็หยุดแล้วก็ตะโกนไปที่พระพุทธองค์ว่า หยุดก่อนสมณะหยุดก่อนสมณะ พระพุทธองค์ขณะที่กำลังดำเนินอยู่นั้นก็ตอบไปว่า เราหยุดแล้วท่านเล่าจงหยุดเถิด องคุลิมานก็ เหมือนมีคำที่มา ดึงสติที่มากระแทกใจตัวเองอย่างรุนแรง เพราะว่าพระพุทธองค์ กำลังดำเนินอยู่แต่ ตรัสว่าหยุดแล้ว ตัวเองเนี่ย หยุดอยู่พระพุทธองค์ก็ตอบว่า ยังไม่หยุด ก็คิดขึ้นมาได้ จากการที่พระพุทธองค์ตอบว่าพระพุทธองค์หยุดจากการเบียดเบียน หยุดจากการฆ่าสัตว์ เหตุการณ์นี้ ในภาคภาษาบาลี องคุลิมานก็ตะโกนว่าติฏฐสมณะติฏฐสมณะ หยุดก่อนสมณะหยุดก่อนสมณะ ติฏฐะเนี่ยในความหมายว่าหยุดก่อนพระพุทธองค์ก็ทรงตอบว่า ทิตัวหั่ง อังคุลิมาละตะวันจะติฏฐะ ทิโตก็คือ หยุดแล้วอาหังก็คือเรา อังคุลิมาละก็คือคำเรียกองคุลิมานหรือแปลว่าดูก่อนองคุลิมาน ตะวันจะก็เป็นคำ สนธิระหว่างตะวังกับจะ ตะวังแปลว่าท่านจะแปลว่าด้วย ก็กลายเป็น ตะวันจะ แล้วก็ติฏฐะอีกคำนึงก็คือว่า จงหยุดในภาษาจีนก็มีเหมือนกัน ในภาษาจีนองคุลิมานก็ตะโกนไปว่าถิงจู้ถิงจู้ซาเหมิน ถิงจู้ก็แปลว่าหยุด ซาเหมินก็ แปลว่าสมณะ เป็นคำเลียนเสียงคำภาษาสันสกฤต คำว่าสรามณะหรือว่า คำว่าสมณะในภาษาบาลีพระพุทธองค์ก็ตรัสตอบไปว่า วออีถิงจู้ซื่อหนี่ จื้อจี ถิงปูจู้ ในความหมายก็คือวอแปลว่าฉัน อีนี่แปลว่าแล้วถิงจู้ก็แปลว่าหยุด ซื่อนี่แปลว่าเป็นแปลว่าคือ อีก็แปลว่า เธอแปลว่าท่าน ชื่อจีก็แปลว่าตัวเอง ก็คือตัวท่านเองนั่นแหละ ถิงก็แปลว่าหยุดปู้ก็แปลว่าไม่ จู้ แปลว่าอยู่ในที่นี้มีความหมายว่า ยังไม่หยุด
ซึ่งในตอนหลัง องคุลิมานก็ได้กลับใจแล้วก็ ถวายตัวเป็นสาวกของพระพุทธองค์บวชในพระพุทธศาสนาแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ในภาษาจีนอรหันต์ก็จะใช้คำว่า อาหลัวฮั่น หรือว่าหลัวฮั่น สั้นๆก็ได้ องคุลิมานในชื่อภาษาจีนก็เรียกว่ายางเจียหมัวหลัว